ใดก็ถือว่าตื่นเต้นตลอดเนี่ยช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่น้ำหลากจากภาคเหนือ เพิ่นก็จะเปิดนะเปิดเพื่อจะระบายน้ำมาเด้พี่น้องนะปกติจะบ่ได้เปิดเด้
โอ้ บ่ได้เปิดบ่
ผมบ่ได้เปิดซุมื้อเด้บ่แจ๊บ
เดี๋ยว มันเป็นความโชคดีพร้อมบ่นี่ของบ่าวแจ๊บนี่
โอ้ก็สิแม่นเด้
เพราะว่า เพราะว่าอยากมาเลยครับ เอฟ ซี เพิ่นให้มาพอได้มาฮอดแล้วได้มาเห็นแล้วได้เห็นน้ำไหลพร้อมโอ้โหพี่น้องเอ้ยบอกเลยสุดยอดอีหลีเห็นแบบนี้เลยคิดอะไรเพื่อนเดี๋ยวนี้นะ
ถามแน่นี่เนี่ย
เฮาน่ะเฮาน่ะคิดบ่ออกว่าคิดเพิ่นคิดได้จังไดเฮาว่า
เออ
แบบว่าเฮ็ดทางด่วนให้เฮ็ดทางด่วนให้น้ำไหลผ่าน
เฮ็ดทางด่วนให้น้ำนะเพื่อนเออเป็นอีกซับซับหนึ่งที่ฟังแล้วก็เออก็คือขนาด
อืม เอาก็เฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดทางด่วนให้น้ำ
คิดเพิ่นคิดได้อีหลีเนาะบอกโอ้ต้องเหลือเชื่อนะเอาเบิ่งเลย ตื่นเต้นมันนี่คือว่า เกินคำว่าคุ้มค่านะ
อันนี้จะเป็นทะเลแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวแจ๊บมื้อนี้มากับบ่าวแจ๊บสำบายดีบ่าวแจ๊บ
สบายดีสบายดีโอ้สุดยอดงามหลาย งามหลายบ่โบขอบคุณเด้อที่พามามื้อนี้เด้อ คือ อาจจะเอาแต่ใจแน่บังคับให้บาโบพามาเนาะนะเพราะว่าอยากมาแห้ง อยากมาหลายบังคับให้บาโบกับบาต้นพามาเพิ่นพามาแล้วก็ป้าโทดีใจอีหลีหรอมื้อนี้
มาพี่มาพี่บ่าวแจ๊บนี่คือทะเลแล้วเด้บ่าวแจ๊บเนี่ย
ใส่ใส่มึง นั่นแหละจักว่า คือบ่ได้คือบ่มีไผบอกบ่แจ๊บว่าสมุทรปราการมีทะเลเนาะ
อืมสมุทรปราการมีทะเลตัว
บ่บ่แจ๊บบ่ได้ฮู้นะจริงๆนะ
อือหือปากแม่น้ำเลยล่ะปากแม่น้ำเลยล่ะนี่แหละ
โอ้พอมาเห็นแล้วอู้มันทะเลนี่หว่านี่
อันนี้
จริงๆบ่าวโบฟังนะบ่าวแจ๊บอยากเว้าคิดว่าคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิที่ยินไผเว้าไผว่าบ่าวแจ๊บคิดว่าเป็นท่ออะไรส่งขามมาซื่อได
ฮะ โอ
ในความคิดได้ คิดว่าคลองประมาณ สามสี่ เมตรนี่แหละคิดว่านะคลองไผสิคิดว่าสิใหญ่ขนาดนี้หั่นนะแล้วก็โอ้โห แนมแต่พี่ก็ยังเห็นเนาะหั่นนะเห็นใหญ่โอ้โห อู้เป็นไปได้จังไดเนาะหั่นนะ
เงือดเนาะบ่าวแจ๊บเนาะ
โอ้ งึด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 อีหลี
อันนี้เพิ่นสร้างมานี่มีประโยชน์เด้บ่าวแจ๊บบ่แม่นว่าสร้างมาเพื่อ เพื่อแบบว่าเฮ็ดแบบสวยงามซื่อบ่แม่นมีประโยชน์เด้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของอ่าในหลวงของคนไทยรัชกาลที่เก้าเด้บ่าวแจ๊บ้
ให้สวยงามซื่อบ่แม่น โอ้ โอ เนาะ
ระบายน้ำ
อิจฉาคนไทยเนาะคือ
ระบายน้ำที่ท่วมขังในเขตกรุงเทพฝั่งด้านตะวันออกของกรุงเทพเด้
โอ้นี่ได
สู่แม่น้ำเจ้าพระยาเด้
โอ
ในช่วงที่น้ำหลากมาจากทางภาคเหนือเด้
้ โอ้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพื่อให้คนมาเบิ่งมาชมวิวซื่อบ่แม่นเนาะ
บ่เด้
มีประโยชน์มีความสวยงามมีประโยชน์พร้อมเนาะ
อืม
ปานตัวเบาตัวเบาโบเอ้ย
ป่าเดี๋ยวเราย่างไปด้านในบ่าวแจ๊บไป
ไปไปโอ้ผู้ผู้คนเพิ่นก็มาเบิ่งคือกันกับเฮาเนาะ
อ่า แม่นแม่นแม่น
นอกจากประโยชน์แล้วก็ได้เบิ่งได้ชมความสวยงามทิวทัศน์สวยงามเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบ่าวแจ๊บนี่ ถือว่ามื้อนี้ขอบคุณบ่าวโบกับ อ่าบ่าวต้นอลียอมรับอลีมื้อนี้
อันนี้ก็จะเป็นคลองส่งน้ำเพื่อระบายน้ำออกสู่ทะเลเด้บ่าวแจ๊บนอกจากแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกอย่างอยากถามบ่าวบ่าวโบเนาะ
ว่าห่วยบ่าวโตสิตอบได้อยู่บ่เนาะ
ณ ณ ณตรงนี้คือบ่าวแจ๊บเห็นน้ำตรงนี้คือณ มีความ มีมีมีน้ำที่มันต่ำกว่าน้ำจากตรงนั้นที่เขาแนมไปเนาะไกลๆนะตรงนั้นที่สูงกว่าแต่น้ำสามารถไหลไปได้อย่างไรบอกคือน้ำตรงนั้นคือบ่ไหลย้อนมาแนวนี้เนาะฮะนะ
ที่จริงเขาเบิ่งเนี่ยมันบ่แม่นได้มันลวงตาเขาเลยบ่าวแจ๊บ
บ่มลวงตาเฮาบ่
แม่น้ำทะเลฟังน่ะ
โอ้เฮา เพราะด้วยความกว้างความไกลเลยเห็นเฮาแนมมึงคือสูงบ่
แม่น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 
โอ้ บ่จะไปนั่งพิจารณาตัวเองอยู่มันยังน้ำตรงนี้คือต่ำหรือมัน
มัน เป็นไปบ่ได้เด้น้ำที่
โอ้
ต่ำไหลหาที่สูง
นั่นแหละคิดว่านะ
ก็ด้วยว่าแรงดันน้ำแน่เด้
โอ้
แรงดันของน้ำที่ผลักดันน้ำออกไป
คือ แสดงว่าไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดยกขึ้นไปนั่นเนาะสามารถให้มีแรงดันนั่น ลงมาตรงนี้เนาะ
แม
โอ้แล้วก็ผลักน้ำออกเลย
นเป็นหยังเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือบ่ขุดคลองให้ลอดถนนนะ
เออนั่นแหละบ่เจ้าก็คิดตรงนั้นปกติมันต้องขุดคลองเนาะมันสิง่ายบ่คิดในใจแต่สามารถเฮ็ดแบบนี้โอ้มันเป็นเทคนิคนี่เองเนาะบ่าวต้นบ่าวโบ
เป็นเทคนิคและความคิดเด้บ่าวแจ๊บอย่างที่บอกว่าโอ้คนไทยเพิ่นมีแนวคิดเด้
โอ้ โอ้แม่นๆเก่งเก่งสุดยอด
เก่งสุดยอดเพิ่นสูบน้ำขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงนะ
ปล่อยลงนอกจากได้ประโยชน์เลยความสวยงามนี่ก็โดดเด่นเลยนะอย่าคือแบบเฮาเบิ่งเหมือนเหมือนลอกเลียนธรรมชาติเลยเนาะน้ำไหลลงมาเป็นคลื่นเป็นคลื่นลงมาป๊าดตรงงามอีหลีว่ะงามอีหลียอมรับอีหลี ดูแบบ เพลินตาเลยมาเบิ่งนี่
เพิ่น
พิลึกพิลึกเนาะบ่ติอัน เอฟ ซี เพิ่นจึงอยากให้พามาเนาะ โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยนี่ มันจะมีหลายอย่างให้เจ้าแบบว้าวว้าวว้าวเลยกะ อ่า เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาใช่คำนี้เลยบ่บ่โบ
บ่าวแจ๊บตอนนี้ข้อยสิให้เจ้าไปหาบ่าวต้นเด้
ใช่บ่ต้นอยู่ใช่โอ้ยคุณเนาะเพิ่น
พู้นให้ไปถามความรู้สึกของบ่าวเฮ้ย
ไกลเลย
จากที่เห็นใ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 นภาพใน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 คลิปกับเห็นเนี่ยตัวจริงเป็นจั่งใดปะ
ไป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 ถามไปถามเพราะว่าอยากถามเลยเพราะว่าความคิดบ่ต้นกับบ่แจ๊บสิคือกันบ่พอหยังพอแจ๊บคิดสิ่งบ่แจ๊บคิดนะคิดว่าเป็นท่อ <laughs> ท่อแล้วปล่อยลงมาแบบนี้เนาะนะคือท่อมันท่อใหญ่ๆให้ท่อใหญ่ๆนะคิดว่าใหญ่ก็คิดว่าสิประมาณสองคนอุ้มเนี่ยประมาณนี้คิดนี่แหละเต็มที่เนาะ
ไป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 ถาม
แล้วก็คลองนี่คิดว่าคลองประมาณสี่ห้าเมตรอันนี้บ่โบคิดว่ามันน่าสิหลักเศร้า
สิบสองพุ่นแล้ว
สิบสองบ่
กว้างเมตร
เกินได้บ่โบ เบิ่งด้วยสายตานี่บ่แจ๊บคิดว่าหลักเศร้าพุ่นได้นี่ได
อ่าตัว
เออ ว่าขอถามหน่อยเพื่อนขอถามหน่อยนี่เนี่ย เห็นแบบนี้เลยคิดอะไรเพื่อนเดี๋ยวนี้นะ
เฮาน่ะเฮาน่ะคิดบ่ออกว่าคิดเพิ่นคิดได้จังไดเฮาว่า
เออ
แบบว่าเฮ็ดทางด่วนให้เฮ็ดทางด่วนให้น้ำไหลผ่าน
เฮ็ดทางด่วนให้น้ำนะเพื่อนเออเป็นอีกซับซับหนึ่งที่
อืม
<laughs> ฟังแล้วก็เออก็คือขนาด
เอาก็เฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดทางด่วนให้น้ำแล้วครับบ่
เออ
ปกติว่าถ้าว่าใส่คลองนี่มาน้ำสิไหลบ่ไหวแบบนี้เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
โอ้เนาะเพื่อนแม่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 น
สิไหลบ่ไหว ถ้าเฮ็ดสูงแบบนั้นล่ะมันสิความดันของมันเด้
ความดันเนาะแรงดันน้ำตกลงมาเนี่ยโอ้
ความดันแม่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 น
นี่
นี่แหละคือคือคือความฉลาดนะว่าง่ายซะ
ฉลาดเนาะสติปัญญาเนาะ
เอา มีเงินอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้เด้นี่มีเงินอย่างเดียวนี่
พระปรีชาสามารถ แม่น
มีเงินก็บ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดเอาคันบ่ฉลาดพอแม่นแล้ววะ
เป็นพระปรีชาสามารถของพระองค์เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เป็นแบบนี้เด้บ่าวต้นบ่าวแจ๊บ
ในหลวงรัชกาล ที่เก้า
หึ
ผู้บริหารต่างกัน
โอ
โอ
ผลงาน้ก็ต้องแตกต่างกัน
้
โอ
แน่นอนแน่นอนแน่นอ้นแน่นอนอืมอืมอืม
เป็นนั้นเนาะ
มันมันอยู่ที่คือหัวหน้าครอบครัวแหละคือพ่อเฮาแหละคันพ่อเฮาสอนดีเฮาก็ฉลาด
เออ ไม่นั่นบอกเพื่อน
เอ้าคันพ่อโง่ลูกสิฉลาดได้ไงวะ
มันก็ยากอยู่เนาะ <laughs> เออ
หึโอ้ยยากได้เออแบบนั้นเด้
โอ้
คันพ่อคันพ่อโง่ลูกมันก็ก็สิโง่พ่อ
เนาะ
ความฉลาดบ่ได้สอนลูกเด้
เออพอ
แบบนี้นะ
ฉลาดเป็นลูกก็ต้องยังบ่ได้หน่อยก็ได้หลายเลยเนาะความฉลาด
โอ้ยความฉลาดพ่อพาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่พ่อคิดออกได้จังไดมันก็ไปตามพ่อมันหั้นแหละ
เออ
อืม
โอ้แต่แน่ๆก็ขอบใจนะเพื่อนมันขอบใจในบาโบเลยกับบาต้นที่พามาเพื่อนคุ้มค่าจะได้เหมือนได
เบิ่งเฮาสิไปเบิ่งทางนั้นก่อน
เดี๋ยวก่อนอ้ายเพิ่นเฮ็ดให้เนี่ยบ่แม่นเฮ็ดให้เบิ่งงามอย่างเดียวเด้อ้าย
ว่า
แม่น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  ก็บ่เฮ็ดให้งามอย่างเดียวแต่เพิ่นเฮ็ดซอยแบบว่าทาง
ให้มีประโยชน์พร้อม
พื้นที่พื้นเอ่อมีประโยชน์อยู่แล้วพื้นที่แถวนี้ก็น้ำบ่ท่วมก็นี่แหละอันนี้แหละซอย
โอ้ พอนี่เลยเนาะมวลน้ำนี่คือคือคิดเป็นลูกบาศก์เมตรบ่เนาะบ่บ่โบนี่เราคิดเป็นหยังที่มันไหล
คิดลูกบาศก์เมตรแหละ
ลูกบาศก์เมตรแหละต่อ
ลงมาหลายขนาด อ๋อ
ลูกบาศก์เมตร
วินาทีเลยแหละ
มึงลุบบุบบุบบุบลงมานะ
หนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
หนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตร
ปาโธนี่
ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นท่อในว่าวได้เพื่อนคิดว่า ท่อน่าจะเป็นท่อส่งน้ำประมาณ สองสาม คนโอบนะเพื่อน
โอ
ประมาณนั้นเราคิดว่าแนวนั้นเนาะนะ
้ย อันเรื่อง
แล้วปล่อยลงแบบนี้นะ
อันเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ประเทศไทยเขาบ่สร้างดอกสร้างและสร้างให้มันถ่ายรูปได้เห็นบ่
บ่ เออ
คนมาเที่ยวจอดรถเต็มอยู่ฮะ
ปาตัว
สร้างให้เป็นแลนด์มาร์คแสนให้สร้างให้เป็นนักท่องเที่ยว
เออ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมแล้วก็สร้างประโยชน์พร้อม
ประโยชน์บ่พอแหล่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกเนาะเพื่อน
โอ้มันได้หลายอย่างคือประเทศไทยเขาคิดรอบคอบนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเป็นหยังซุมหมู่ซุมหมู่อ้ายคืออยากพากันมานะเป็นอีหยังเป็นอีหยัง
อยากเห็น
โอ้ยอยากเห็นอีกอย่างนั้นบอกแจ๊บนะคือ เอฟ ซี บอกตอนแรกบอกบ่ได้ฮู้ด้วยซ้ำนะจนมี เอฟ ซี บอกว่าให้บาโบกับบาต้นพาไปเบิ่งดูหั่นน่ะอันบ่แจ๊บอ่า
อืม
คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิว่ะบ่แจ๊บก็บ่ได้คิดหยังเลยคลองส่งน้ำคิดในใจนะนะ คลองส่งน้ำมันก็หลายบ่อมันก็มีนะ
เลิศรู้แท้ติของส่งน้ำติ
บ่คิดว่าคลองส่งน้ำมันก็มีอยู่นั่นนั่นที่มี จากคลองอีกครึ่งส่งไปอีกคลองหนึ่งนะเพื่อนเราก็เห็นอยู่แถวนั้นนะคิดว่าสิบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะเฮาบ่ได้ใส่ใจซ้ำพอไปเบิ่งรูปเห็นรูปเอ้า กดดันเลยบาดนี่กดดันตัวกดดันบาโบเลยอยากมาเบิ่งเลยบาดนี่นะลืม
เดี๋ยวให้บ่าวต้นเราไปเบิ่งตรงทะเลซะก่อน
ไป
อ่าโอเคโอเคไป
ไปไปเด้อไปเด้อ
ไปเฮาไปข้างในพุ่นไป
เอาไปข้างในถ่ายเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆเลยเนาะเฮา
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆบ่าวแจ๊บเห็นถึงความอลังการอยู่บ่นี้บ่าวแจ๊บ
ยอดสุดยอดบาโบสุดยอดบอกเลยมันนี่คือไผสิเว้าบ่แจ๊บเสแสร้งเว้าอีกแหละให้เป้ามื้อนี้นั่นยอมรับคือบ่แจ๊บอยากมาบ่ได้คือด้วยความที่เฮาคิดคิดเองเนาะคิดเองว่าประมาณสัก น่าจะเป็นท่อนะเป็นท่อหรือแบบท่อประปาใหญ่ๆนะบ่ส่งน้ำข้ามข้ามถนนมาแล้วก็มาปล่อยลงแบบนี้หั่นนะก็สิมันก็สิงาม ได้คือกันแหละในความคิดแต่มาเห็นแล้วบ่แม่นพี่น้อง ผู้ที่เพื่อนต้นเว้าเมื่อกี้ว่าเฮ็ดทางด่วนให้น้ำคือเพราะว่าน้ำมาด้วยความแห้งเลยเบิ่งเนี่ยแบบมาด้วยความแห้งแล้วไหลลงมาตรงนั้นเฮ็ดให้น้ำเป็นคลื่นคลื่นกระจายนะเป็นเป็นความโหงดงามเลยป๊า
บ่าวโบว่า
ด
คลองส่งน้ำลอยฟ้าได้แบบนี้
โอ
มาใก้ล้ๆ
แม่นแม่นคลองสูบน้ำลอยฟ้า ป๊าด
ปะโทษนี่หยัง
งาม แล้วก็อัศจรรย์แล้วก็งึดเนาะ อัศจรรย์กับงึดคำเดียวกันเนาะงึดว่าเพิ่นเฮ็ดได้แนวใดหั่นนะ คนแบบเฮาๆนี่คิดบ่ออกซ้ำนะว่าสิเฮ็ดแนวใดให้เป็นแบบนี้
เงินต้องมีความคิดต้องดี
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดเอาโบ ป๊าด เพราะฉะนั้น น้ำท่วมนี่ก็คลายกังวลไปเลยเนาะบ่โบเห็นแบบนี้เนาะ
ขนาดนี้น้ำยังยังยังท่วมอยู่เด้
น้ำหลายเนาะ ถ้าบ่มีสิ่งนี้ก็แห้งเต็กได้ซะบ่เนาะ น้ำหลายเนี่ยเวลาน้ำหลายเนี่ย อ๋อต
บ่าวแจ๊บเข้ามาใกล้ๆรู้สึกจั่งใด
รู้สึกแบบใจเต้นอะไร <laughs> คือไอ้ น้ำที่โดที่โดดขึ้นนะนะบ่าวโบ้เบิ่งเนี่ยบ่ได้เนี่ยต่ำบ่ได้น้อยได้ไหนเบิ่งเนี่ยนะ ว้าต
กระเด็นขึ้นเนาะ
เออ แล้วเป็นแบบเหมือนดอกไม้เหมือนอย่างเวลาขึ้นแบบนี้เลยกลายเป็นความงดงามอย่าคือแบบ ภาพวาด อย่าคือ จิตรกรรมภาพผนังเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ย
โอ้
ลองเห็นเป็นภาพนิ่งไหม เป็นจิตรกรรมดีๆนี่เองเลยนะ ว้าว ลักคิดเพิ่นคิดได้อีหลีเนาะบอกโอ้ต้องเหลือเชื่อนะเอาเบิ่งเลย ตื่นเต้นมันนี่คือว่า เกินคำว่าคุ้มค่านะเกินคำว่าคุ้มค่านะ ก็ดีใจนะที่แบบว่า กดดันบ่าวโบกับบ่าวต้นได้เนาะ <laughs> ที่ไปทางอื่นก็ให้มาที่นี่แต่บ่าวโบเพิ่นเคยมาเลยเด้เนาะพี่น้องเพิ่นเคยมาแล้วบ่าวแจ๊บปัดบ่เคยมาบ่าวแจ๊บก็เอาใจตัวเองเลยให้มาให้พามาวันนี้
คุ้มค่าและบ่าวแจ็คเลยเห็นทะเลพร้อม
แมน แล้วก็ เป็น เขาเอิ้นหยังเป็นการฮู้ครั้งแรกว่า สมุทรปราการมีทะเลคืออย่าว่าบ่าวแจ๊บโง่ก็เว้าได้นะเว้าเลย
โอ้ยสมสร้างว่าแต่เจ้าไปหูมันทำไมบาบาสมุทรปราการบ่มีทะเล
คือคือด้วยความที่เขาบ่ได้ค้นฮู้บ่ได้ค้นหาว่าสมุทรปราการมีทะเลคิดแต่ว่าชลบุรีระยองอ่าจันทบุรี แล้วก็ทางภาคใต้เนาะคือทะเล บ่ได้ฮู้ว่าสมุทรปราการมีทะเลจนมาเห็นตอนแรกก็บ่ได้ฮู้ใช่ไหมได้น่ะว่าเป็นว่าเป็นทะเล ย่างไปใกล้ๆเอ้าคือน้ำตัวนั้นเว้ายังเว้าในคลิปกับตัวเองเลยเอ้าทะเลนี่ว่ะอุ้ยแล้วบ่าวโบเองก็บ่ได้เว้าเนาะตอนมาก็พาแต่มาเบิ่งอันนี้เนาะโอ้เนาะแนวนี้นี่ เอ้าคุ้มค่า
กับคลองส่งน้ำเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพื่อสวยงามเพื่อให้มีประโยชน์
โอ้แม่นแม่นแม่น
ระบายน้ำออกสู่ทะเลได้เนี่ย
โอ้ลง
ทาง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 ภาคออกอ่า ตะวันออกของกรุงเทพได้เนี่ยไอ้บ่าวแจ๊บ
โอ้ไหลแบบตุ่มตุ่มตุ่มลงมาแล้ว
อย่างที่บ่าวบอกเกินไปก่อนหน้านะแม่น้ำท่าจีนที่อ่าเป็นแม่น้ำที่ไหลออกสู่ทะเล
อ่า
แม่น้ำเจ้าพระยานะส่วนแม่น้ำป่าสักก็ไหลมารวมกับแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ อันนี้เพิ่น น้ำน้ำนี่เอามาจากคลองได้น้ำตัวนี้
น้ำเนี่ยก็ถือว่ามาในเขตของรอบๆสนามบินสุวรรณภูมิ
โอ้
และก็เขตกรุงเทพมหานครและก็บ้านเรือนประชาชนและก็สวนราชการเนี่ยเด้
อ๋อ
เป็นการระบายน้ำออกในช่วงที่น้ำหลากออกตอนที่น้ำไหลมาจากทางภาคเหนือ
ระบายน้ำ พิลึกพิลึกเนาะโอ้สุดยอด
เพราะว่าปกติแล้วน้ำไหลจากทางภาคเหนือแล้วนะมันจะล้นทางแม่น้ำเจ้าพระยา
พอมันมันลงมาหลายเด้เนาะ
แม่น
แสดงว่าช่วงหน้าแล้งเพิ่นบ่ได้ปล่อยเนาะแบบนี้
หน้าแรกเพิ่นบ่ได้เปิด
อ๋อ
เปิดในช่วงที่น้ำหลากนี่ในบ่าวบัวกับบ่คอยหูเด้อข้อมูลพี่น้องเอ้ยนะมื้อนี้มาเพื่ออยากพาบ่าวแจ๊บมาเบิ่งความอลังการของคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะฮะท่านผู้ชมก็ถือว่ามีข้อมูลกับฝากบอกพวกเฮาเด้อมาเที่ยวนะฮะมาเชิงท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะอยากเห็นในสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจ
โอ้ แม่นแม่น ตื่นตา
เบิ่งน้ำบ่าวแจ๊บเบิ่งน้ำ
โอ้พิลึกพิลึกอันนี้ก็ใหญ่คลองนี่ก็เนาะบ่ได้แม่นคลองธรรมชาติแน่นอนแม่นบ่บ่ได้แม่นคลองธรรมชาติ
บ่
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คือ บ่ฮู้ว่างบประมาณเท่าใดที่เฮ็ดได้ขนาดนี้ ส่งข้ามมาจากพุอะนะคิดว่าเป็นท่อนี่นะท่อแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยเฮ็ดข้ามขึ้นมามันสิง่ายนะในความคิดเราเนาะบ่คิดว่าเป็นแนวมอต้นว่า เป็นแบบเป็นสะพานลอยฟ้าแต่ว่าเป็นเป็นอ่าทางด่วนน้ำหมอต้นว่าคือ <laughs> เพราะว่าส่งน้ำลงมาอย่างแห้งแล้วก็ ผลักดันน้ำออกไปผู้สู่ทะเลเลยเนาะไหลจนจนไปเลยผู้
เพิ่นใส่เครื่องสูบน้ำสูบขึ้นเนี่ย
โอ้
แล้วก็ปล่อยลงมาได้เบาต้น
มาเครื่องสูบน้ำนี่สิใหญ่ขนาดไหนนี่
อยู่ฝากฝั่งหนึ่งของถนน
โอ้ป้าบ่ได้ใกล้ๆเลยปู่ใกล้ๆเนาะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิง
โอ้โอเคเลย
ไปแล้วย่างไปกัน
ไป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 กัน
ดีใจแฮงพี่น้องเอ๋ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการพาบ่าวแจ๊บมาเห็นความอลังการของคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ดีใจและมีความตื่นเต้นนะฮะมายามใด มายามใดก็ถือว่าตื่นเต้นตลอดเนี่ยช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่น้ำหลากจากภาคเหนือเพิ่นก็จะเปิดนะเปิดเพื่อจะระบายน้ำมาเด้พี่น้องนะปกติจะบ่ได้เปิดเด้
โอ้ บ่ได้เปิดบ่
ผมบ่ได้เปิดซุมื้อเด้บ่าวแจ๊บ
เดี๋ยว มันเป็นความโชคดีพร้อมบ่นี่ของบ่าวแจ๊บนี่
โอ้ก็สิแม่นเด้
เพราะว่า เพราะว่าอยากมาเลยครับ เอฟ ซี เพิ่นให้มาพอได้มาฮอดแล้วได้มาเห็นแล้วได้เห็นน้ำไหลพร้อมโอ้โหพี่น้องเอ้ยบอกเลยสุดยอดอหลีสุดยอดอหลี
สุดยอดป่ะ
สุดยอดสุดยอดจริงๆเลย
ไผบ่เคยมาก็มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะเพราะว่าก็บ่ได้หาเบิ่งได้ง่ายๆเด้
ว้าย
นับว่าเป็นความโชคดีของพวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแจ๊บบ่าวโบหนุ่มลาวเนี่ยได้มาเห็นนะครับโครงการ
แน่นอนแหละ
อันเนื่องมาจากพระราชดำริของคนไทยโอ้โห
แม่น โอ
สวยงามพี่น้องเอ้ยสวย้งามตื่นตาตื่นใจเนาะบ่าวแจ๊บเนาะ
จืนตาจืนใจยอมรับยอมรับ
โอ้โหสุดยอด
เห็น
เดี๋ยวเขาจะ เขาจะหาหม่องที่แบบว่าโอ้โหโอ้โหกูนี่เนาะบ่าวแจ๊บเนาะเอ้าก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้บ่าวกับบ่าวแจ๊บก็สิขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันไปสนับสนุนบ่าวแจ๊บทางช่อง
อ่าโอเค สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บเด้อพี่น้องเด้
โอ้โห
อ
คุ้มค่าบ่มื้อนี้
คุ้มค่ามื้อนี้คุ้มค่าแล้วก็หวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็คุ้มค่าคือกันเนาะสิ่งที่ได้เห็นภาพมื้อนี้เนาะถือว่าสุดยอดอีหลี
แสดงท่าดีใจให้จักท่าหนึ่งแน่
ว้าว
โอ้โห เฮ้ยตอนนี้ลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยสำบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ